ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้มีปืนที่เข้ามาใหม่นั่นก็คือปืน P90 ใหม่ในตู้ EVO นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับว่า จะน่าเล่นหรือว่าจะเล่นออกง่ายไหมหรือเปล่านะฮะน้องๆไปดูกันไป สำหรับหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆค่อนข้างเอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ โอ้โห สวยมากๆ นี่คือตัวท็อปนะครับน้องๆคือ June Buster Orange นะฮะเป็นตัวท็อปนะฮะใช้ทางด้านของหินแปลงร่าง 7 แล้วก็พิมพ์เขียว 3 นะครับ ค่า stat ของ June Buster Orange นั่นก็คือ damage 2นะครับผมแล้วก็อัตราการยิง 1 นะฮะแล้วก็ลด magazine ไม่ได้สร้างปัญหาเลยนะฮะลด magazine นะครับสำหรับปืน P90 นะครับเพราะว่ากระสุนเยอะอยู่แล้วเนาะ
Okay.
แล้วเราไปดูตัวรองกันนะฮะทางด้านของ June Buster Red นะฮะตัวนี้เจาะเกราะ2นะฮะแล้วก็ damage 1นะครับผมลดความเร็ว reload นะครับผมก็ไม่ได้จำเป็นเหมือนกันนะครับลด reload หรือว่า magazine เพราะว่ากระสุนเยอะนะใช้หินแปลงร่าง 5 นะครับแล้วก็พิมพ์เขียว 3 นะครับผมอู้สวยนะฮะ ว้าวใช้ได้เลยทีเดียว ตัวต่อไปนะฮะน้องๆตัวต่อไปคือ June Buster Green นะฮะใช้ ทางด้านหินแปลงร่าง 3 นะครับแล้วก็พิมพ์เขียว 1 เนาะสำหรับค่า stat นะฮะของ June Buster Green นะฮะใช้ เพิ่มระยะ 2 เนาะแล้วก็ แม่นยำ1ตัวนี้ไม่ค่อยดีนะลุงบอกว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยดีนะเพราะว่า P90 มันเป็นปืนที่ยิงไกลอยู่แล้วเนาะไม่จำเป็นถ้าปืนยิงไกลแล้วเล่นปืน AR ดีกว่านะครับผม ตัวนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับผมไปดูตัวต่อไปนะครับทางด้านของ June Buster Blue นะฮะ ตัวนี้ใช้หินแปลงร่าง 2 นะครับผมแล้วก็ ทางด้านของ พิมพ์เขียว 1 นะครับผมเพิ่มระยะเช่นกันลด magazine เพิ่มความแม่นยำอันนี้ค่อนข้างดีดีกว่าตัวนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าเพิ่มความแม่นยำถึง 2 เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เพิ่มระยะมา 1 นะฮะผม ค่อนข้างสวยนะครับผมแต่ถ้าลุงคิดว่าในตู้นี้ถ้าว่าดีที่สุด ลุงคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวท็อปนี่แหละดีที่สุดละ เพราะว่าเพิ่ม damage ถึง 2 นะครับผม P90 เป็นปืนที่ damage เบานะครับผมแล้วก็ข้อดีมีแค่ กระสุนเยอะนะครับผมแล้วก็ยิงไกลได้นะฮะถ้าเพิ่ม damage มา 2 ก็ค่อนข้างดีนะฮะเพิ่มอัตราการยิงด้วยถึง 1 นะครับผม โอเคเดี๋ยวลุงจะลองไปสุ่มดูนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวไก่ของลุงนะฮะยังไม่มี P90 ไปดูที่ปืนกันก่อนว่าตัวนี้มีหรือเปล่าปกติแล้วลุงเล่นทางด้านของ P90 อีกกระบอกอ่ะตัวท็อปอ่ะเดี๋ยวลุงจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะน้องๆ P90 มีไหมเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ อุ้ยมีตัวนี้แล้ว damage ถึง2เพิ่มระยะ โอ้โห ลุงมีแล้วนะน้องตัวนี้ อ๋อมีแล้วครับน้องๆ P90ตัวนี้เพิ่ม damage ถึง2แล้วก็เพิ่มระยะด้วยนะครับลด magazine ตัวนี้ดีกว่าครับน้องๆตัวนี้กลายเป็นปืนที่ดีกว่าตัวเมื่อสักครู่เลยนะฮะน้องๆอ๋อไม่จำเป็นต้องเอาเลยครับอ๋อครับโอ้โห น้องๆน้องต้องเปรียบเทียบกับทางด้านค่า stat กันนะครับผม ถ้าเรามีปืนที่ค่า stat ดีหรือว่าเท่ากันอยู่แล้วน้องๆไม่จำเป็นที่ต้องเอานะเนี่ยลุงมีปืนนี้อยู่แล้วโอเคครับปืนมีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอานะฮะลุงมีบัตรนะมีบัตรลุงบัตรฟรีลุงมีตั้ง20กว่าใบนะครับแต่ลุงคงไม่สุ่มครับน้องๆเพราะว่ามันมีปืนที่ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าน้องๆ จะสุ่มเอานะลุงแนะนำเลยนะฮะลุงแนะนำนะครับผม ตัวท็อปกับตัวรอง แต่ตัวนี้ลุงไม่แนะนำนะ จูนบัตเทิลกรีนเนี่ยลุงไม่แนะนำนะครับเพิ่มระยะไม่จำเป็นนะครับ เราจะยิงไกลเราใช้ปืน AR ดีกว่าฮะยิงไกลนะครับผมส่วนถ้าจำเป็นที่จะต้องเอาจริงๆก็เอาตัวนี้ก็ได้นะครับเพิ่มความแม่นยำตัวนี้นะครับรุ่น magazine เนาะ ตัวนี้ ของถูกและดีนะครับน้องๆตัวนี้ก็ได้นะครับของถูกและดี โอเคน้องๆหน้าตากิจกรรมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมก็ มีถึงวันที่เท่าไหร่นะอีก28วันนะครับผมน้องๆคนไหนที่ยังไม่มี P90 นะครับผมก็สามารถไป สุ่มได้นะครับผม โอเคปืนใหม่ก็จะมาประมาณนี้นะครับของใหม่ที่มาในวันนี้นะฮะแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับขอบคุณครับผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน